โหย โห <laughs> อะไรวะเนี่ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม InZone In อะไรนะ InZone Zone In inZOI แล้วกันนะครับ inZOI ก็อยู่ในซอยนั่นแหละนะเดี๋ยววันนี้จะมาดูว่า เกมนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมเราจะมาใช้ชีวิตในเกมนี้กันนะ ดูนี่มันจะขนาดไหนกันเชียววะ นี่ก็คือชุดที่ผมแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้แต่งมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นแบบว่าชุดนี้ ผมใส่ไปนอกบ้านประจำนะครับคือชุดนี้เลยเนี่ยอันนี้เลยเนี่ย แม่ซื้อให้นะครับทรงนี้เลยเป๊ะๆนะครับผม ก็ มีพอดีในเกมก็เลย <laughs> โคตรดี มันแบบว่า perfect อ่ะ แล้วก็แต่งหน้าแต่งตาก็แบบหล่อกว่าตัวจริง นิดนึงอ่ะนิดเดียวอ่ะก็เลยแบบว่าก็ให้อภัยได้หล่อกว่าตัวจริงนิดหน่อยนะครับ <laughs> What มาแล้วเรามาตั้งชื่อกันเลยดีกว่านะครับ ชื่อของ โซคนนี้ก็คือโซยนั่นแหละ ก็คือเอาอะไรดีวะ หน้าเกาหลีใช่ไหมอันนี้หน้าเป็นเกาหลีมากก็น่าจะชื่อว่า ชอง ดม ชองดม กาวนี่เป็นไงโอ้โห ชื่อนี่แหละของจริง มีคนเทพเท่านั้นที่ถึงจะมีชื่อนี้ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยดีกว่า <laughs> อ้าวโหลดเสื้อได้ด้วยอ่ะ <laughs> โอ้ my god เดี๋ยวก่อนนะขอเล่นไอ้เจ้านี้ก่อนแล้วกัน เหมือนว่าจะเจอของดี อ่ะแล้วถ้าถอดชุดเป็นไง <laughs> เฮ้ยโคตรเท่เลยอะ แต่มันมีไอ้โลโก้อยู่ก็เอาอันนี้แล้วกัน ยายโคตรเท่ชุดนี้ฮะเท่สุดๆบอกเลยว่านี่แหละของจริงนะ มา เริ่มเลยดีกว่า นี่ครับ Family Name นะครับหอมมากๆนะครับผม บอกเลยว่าของดีเนี่ยต้องแบ่งปันกันมาแล้วหอมมากๆพร้อมแล้วตอนนี้มีเงินอยู่ 50,000 นะครับผม 55,000 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะไปลงหลักปักฐานที่ไหนกันดีวะเนี่ย ขอเป็นที่ที่แบบว่าใกล้ๆโอ้ 40,000 เลย เฮ้ยแพงวะเอาละครับผมเจอแล้วผมจะไปอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือ 500,000 M นี่มันคืออะไรอะ มันหน่วยเงินในเกมนี้ก็คืออะไรไม่รู้นะครับแต่ว่าเอ้ย 55,000 เองนะครับ คือแบบว่าประหยัดเงินขั้นสุด <laughs> คือเรามีเงินตกแต่งบ้าน 50,000 นะครับ และเขาก็มาฮะ นี่เรามีบ้านสำเร็จรูปด้วยนะครับ ตกแต่งได้เลย เห็นนะกดแล้วนี่ได้ด้วยนะครับ เฮ้ย แบบห้องเหรอ มีเป็นผับด้วยอ่ะ คือยังไงอ่ะ อ๋อ เป็นแบบห้องนะครับ แล้วเอามาต่อได้เลยเว้ย เชี่ย อย่างเฟี้ยวอ่ะ ดูดิ สามารถแบบ จะเอาอะไรก็ได้หรือว่าจะแต่งเองไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ ไอเราชิลอยู่แล้วเนี่ยเราก็ กดซื้อบ้านธรรมดาไปเลยฮะ เป็นไง เราแบบว่าเราชิลไง เนี่ย มีบ้านเล็กๆน่ารักน่าอยู่นะครับผม เราอยู่แค่นี้แหละเนาะ เราไม่ต้องอะไรมากมายหรอก เดี๋ยวแต่งบ้านนี้ เอ้าท่าอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแต่งบ้านเดี๋ยวค่อยมาแต่งอีกทีแล้วกันนะครับ <laughs> เราอยู่ตรงนี้ก่อน โอเค ก็น่าจะแค่นี้พอแล้วกัน เฮ้ย แต่เราไม่มีคอมเลยเหรอ อะไรอ่ะ ที่เกมเมอร์ไม่มีคอมได้ไงวะฮะ อันนี้รับไม่ได้ครับ อันนี้รับไม่ได้ ห้องทำงานนี้ต้องแบบว่า สุด แม่งไม่เข้ากันเลย <laughs> อะไรวะ และนี่ก็คือบ้านของผม บ้านที่ผมสร้างมาเป็นเวลา 8,000 ปี เมื่อกี้เนี่ย อ้าว เป็นไรเนี่ย เขากำลังเข้าไปแล้ว เข้าไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เป็นไงอ่ะ อ้าว นี่เป็นไง โอ้โหยสวยปะสวยปะสวยปะ ดูดิฮะ เป็นไงมาถึงอ่านหนังสือก่อน เขาเรียกว่ามีความรู้ นี่โอ้โหดูสวยมากครับ นี่ไง ผมเอาเนี่ย มันเป็นบ้านสไตล์แบบว่า ตะวันตกเฉียงเหนือครับ เป็น สไตล์แบบหลอกตานะครับผม ก็คือข้างนอกก็จะแบบธรรมดามากๆ แต่ข้างในนี้ก็ คือจัดเต็ม โดยเฉพาะห้องทำงานนี่แบบว่า คือ CPU รุ่นแบบว่า เอ้าเราไม่ได้ซื้อคอมเทพมาเลย <laughs> แต่เลยละ นะฮะ <laughs> นี่นะครับ แล้วก็มีเตียงนี้ก็คือเรามี2ประตูใช่ไหมก็คือเราจะรับ เขาเรารับโชค2ชั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ เวลาเข้าประตูนี้ปุ๊บเราก็จะเจอเตียงเห็นนะ เจอเตียงปุ๊บแปลว่าเราจะได้หลับสบายนะครับผมแบบ คือแบบเปิดประตูปุ๊บแล้วก็ลงไปนอนเลยกับพื้นนะครับผมกับเตียง อันนี้เป็นห้องทำงานนะฮะเราต้องเปิดประตูต้องให้เปิดให้ถูกทางนะ เพราะว่า มันจะส่งผลกับโชคลาภด้วยนะครับผม เดี๋ยวปุ๊บแล้วพอเข้าประตูนี้เราก็จะสามารถทำงานแล้วก็มีโชคเรื่องงานมากขึ้น แล้วก็มีสมาธิมากขึ้นนะครับ ยังไง คราวนี้ <laughs> คิดมาดีแล้วครับ คิดมาแบบว่าของจริงอ่ะ โอ้ <laughs> จากบ้านราคา 5,000 น่ะแต่ว่าตอนนี้เราเหลือเงินอยู่ประมาณสัก เท่าไหร่นะเดี๋ยวก็นะ มันเกิดอะไรขึ้นไหนดูแบบบ้านนี้ทำไมมัน บ้านมัน 5,000 ไม่ใช่เหรอวะ แล้วทำไมมันเหลือทำไมเราเงินเรามี 55,000นี่ แล้วทำไมมันเหลืออยู่ 27,000อ่ะมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ <laughs> เราสงสัยจะคิดไปเอง <laughs> เฮ้ยโอ้ยเวียนหัวเลยปวดหัวชิบเป่ง สงสัย <laughs> ใส่มือมันลั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า งานจะหายังไง อ้าย ไม่เห็นเจอเลย ไม่หาแล้วไปนอนดีกว่า เอาไม่ใช่อ่ะเฮ้ยตัดต่อ <laughs> ไอ้นี่มันผมเลยนี่หว่า <laughs> นี่มันกูเองในของจริงเลยนี่หว่า อันนี้คือค่าความ แบบว่าความหิวอาบน้ำนอนอะไรอย่างงี้นะครับก็ดูตรงนี้ได้ ว่า เขามีสถานะเป็นไงบ้างนะครับ สุดซอยของเรา มันอ่านไม่ได้โซยนะฮะ โหนี่มันอ่านหนังสือยับยับเลยนี่หว่านี่ไอ้นี่มันมีความรู้ผมอ่ะอยากมี อยากมีความรู้สายความรู้ คือว่าผมเป็นคนที่อ่านหนังสือไวมากครับ ไวจนไม่น่าเชื่อ ไวเหมือนไม่เคยอ่าน เหมือนจะไม่เคยอ่าน กูเปิดเฉยๆนะเนี่ยไม่ได้อ่านเลยดูตาไม่ได้มองด้วยซ้ำดูดิ <laughs> อุ้ย what ทำอะไรนะอ๋ออันนี้คือแบบว่าซื้อได้เลยใช่ไหมอยากกินแบบว่า อยากกินแพนเค้กอะครับกินแล้วอ้วนดีอะชอบ เอ้ยตอกไข่วะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอาเลยครับ หลังจากเราตอกไข่ไปเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันให้มันปฏิสนธิเอาไปไหนอะ เฮ้ยมันทำไม่เสร็จเลยเพื่อนกลับมาก่อน ตอกไข่อีกอันหนึ่งมาแล้วนี่เมื่อกี้ตอกไปแล้วอันหนึ่งนะครับตอกไปแล้วฟองหนึ่งเราก็ต้องตอกอีกฟองหนึ่ง แล้วก็คลุกเคล้า จนกว่ามันจะเหนียวเหนอะ เข้มข้น ยัดเข้าไปยัดเข้าไปโอ้โหโอ้โหยับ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  นี่เลย ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอีกเอาละอีกนิดเดียว เรียบร้อยแล้วฮะ เอาละคราวนี้ เราก็ทำการ ไปวางไว้ตรง ไปทอด ไออันนี้มันต้องทำยังไงวะเอาไปอ๋อนี่แหละใช่ใช่มันเขาเรียกว่าอะไรย่างหรือทอดวะ <laughs> เขาเรียกว่าเอาไปใส่กระทะทองแดง มันทำบาปมาแล้วก็พริกด้วยนะ ไอ้เจ้านี่มันน่าจะบาปหนาพอสมควร แล้วก็ทำต่อไป อีกไม่นานเราก็จะได้กินแล้วโอ้ย แต่ต้องใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีน้ำมันหรือว่า ความร้อนที่กระเด็นเข้ามือเข้าแขนได้ และหลังจากนั้นแขนเราก็จะไหม้และแขนเราก็จะพิการ นะและทำอาหารไม่ได้อีกต่อไปอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ เรียบร้อยโอ้โอ้มหัศจรรย์พันลึก <laughs> เฮ้ย เย้ สำเร็จแล้วเว้ย อยากกินจริงๆหิวเว้ยหยุดตบมือแล้วกินซะ อ้าวเป็นไรอ่ะ อ๋อเริ่มอันนี้อาการลงแดงนะผมหิวมากเกินไปจริงๆ หรือว่าอ๋อเข้าห้องน้ำอันนั้นแน่ไม่ให้ดู ทำอะไรอ๋อล้างมือก่อน <laughs> ล้างมือนี่ล้างมือเล่นมืออันนี้มันเล่นแล้วเนี่ย เดี๋ยว นี่เราทำอะไรอยู่เนี่ยเอ้ยทำไมหนาวๆวะผีหลอกวะ ไปก่อน ล้างมือเสร็จก็ต้องมากินนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมึงล้างมือสองอันเลยเหรอ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าสะอาดไปสองเท่านั่นเอง ขี้เล่นนะเนี่ยเราอะนะ <laughs> อย่าเล่นขี้ด้วย ถึงผมจะขี้เล่นแต่ผมไม่เล่นขี้นะครับผมไม่ชอบของร้อนๆซะด้วยสิ ก็ต้องรอให้มันเย็นๆนิดนึงนะ เราจะได้แบบว่ากินได้อย่างนุ่มปากนั่นเอง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราก็จะได้กินกันแล้วเอ้ยถึงเวลากินสักทีเมื่อกี้ลืมกดกินน่ะขอโทษด้วย โอ้โหเก้าอี้งานวัด <laughs> สัตว์ อุ้ยลืมซื้อเก้าอี้ถึงว่าเนี่ยมันนั่งไม่สบายตูดเลยนี่งำ เฮ้ยไม่นิดหน่อยแต่ก็โอเค อันนี้ดิบไป อู้อันนี้สิเน่าแล้วไอ้ เฮ้ยนี่มันรสช็อกโกแลตนี่นากูใส่ไข่ไปแล้วทำไมมีรสช็อกโกแลตไปเนี่ย อันนี้มัน ไม่รู้แล้วมันคืออะไรอ่ะคิดไม่ออกอ่ะลืมมุกกันดิโอ้ย อร่อยอ้ำงมงมงมแม่งเมื่อยปากจริงเลยเกมเนี่ยเอ้ยโอ้โหมึงกินเยอะจังวะ หมดยังหมดยัง หมดได้ยังอ่ะยังอีกโอ้ยทำมาเยอะเกิน โอเคเดี๋ยวผมว่าจะไปทำงานกันเดี๋ยวมาเลือกกันดีกว่าว่าเอางานอะไรถึงจะดีนะครับอันนี้คืองาน แนะนำเฟอร์นิเจอร์นะครับผม งานนี้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะแล้วก็ นี่ร้านอาหารนะครับผม เราทำอาหารกันแบบว่าเทพๆเลย แล้วก็อันนี้จะเป็น surfboard นะครับผมเอาไว้แบบว่าแนะนำคนเล่นบอร์ดกันนะครับ จากนิสัยผมไม่ค่อยชอบไปอะไรตรงที่มันแบบคน เขาเรียกว่าอะไรอะพวกชายหาดไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับชอบไปห้างผมก็เลยต้องไป ชายหาดครับผม <laughs> อะไรวะไปกันเถอะสมัครงานกัน อุ้ยแต่ตรงนี้ใกล้กว่าดิไปร้านอาหารดีกว่าผมว่าอยู่บ้านใกล้ๆน่าจะโอเคกว่านะครับ ไป ไปเพื่อนเราเดินไปกันเถอะ เราไม่มีรถอะไรทั้งนั้นนะเราเดินอย่างเดียวอะจังหวะเนี้ยมา เรียกผมว่าโซนิกเซ่ แกดิโกแฟด เดินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เอ้า มีขึ้นรถด้วยเหรอจับเขาก็เดินมาแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามีรถแล้วงานเราก็ไม่เกี่ยงแล้วดิแต่ทำอาหารไว้ดีกว่าเยอะนะครับ อาหารน่าจะอร่อยดี เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนงานก็ได้ <laughs> เฮ้ยมาแล้วครับฮัลโหล
Kutsi. Cavioni.
อ๋อกำลังสัมภาษณ์งานอยู่ เอ้า เขาไม่ชอบเราเราไม่ได้งานนะดิ อ้าวเหรอว่า เขาไม่รับเราครับ เรามันจัดง่าวเกินไป เอาไปนี้กันนะใกล้ๆอะ เขาไม่ชอบเราเลยเขาบอกว่าเรามันหล่อเกินไปเดี๋ยวแม่งเอ้ย หล่อเกินไปก็เงี้ยแหละ แย่ที่สุดเลย ไปที่อื่นก็ได้ แหมไอ้บ้าเฮ้ยอย่ามีคนที่20 <laughs> กุ๊กกิ๊ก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 เอ้ยมาแล้วเข้าไปเลยเพื่อน ไอ้หนุ่มพ่อหนุ่ม ขอสัมภาษณ์งานหน่อยครับ คุณพี่ครับ เอ้าไม่ได้เหรอคือผมอะต้องการทำงานที่นี่อ้าว โอเค ไม่ทำก็ได้ <laughs> พี่ไม่เข้าใจผมเลยเฮ้ย แล้วแต่พี่เลยแล้วพี่จะเสียใจ อย่ามีครั้งที่20ถ้ามีครั้งที่20แล้วก็ ครั้งที่21นี่ไม่ควร เข้าใจหรือเปล่า ไปละ รู้สึกว่าเราจะมีอีเวนต์ให้ไปร้านกาแฟใช่ไหมใช่ร้านกาแฟหรือเปล่าถ้างั้นผมก็จะไปนะครับไปดูซิว่าอีเวนต์นั้นมีอะไรบ้าง ไหนดูซิว่าวันนี้กาแฟจะเป็นรสอะไรครั้งก่อนที่ผมมา แม่งเสิร์ฟกาแฟรสแม่งเหมือนเป๊ปซี่เลย <laughs> สงสัยจะผิดขวด <laughs> อะไรวะ <laughs> โคตรหลอนเลย ชนอีกถ้าชนอีกครั้งนะมีเดี๋ยวจะได้รู้ว่าผมเป็นใคร นี่เจอแล้วครับนี่ แล้วมาทำอะไรอ่ะงั้นนะ ถึงแล้วออกมาคุย ไปอีเวนต์เนาะ เฮ้ยแมวน่ารัก มาแล้วพี่เขาเดินมาแล้ว เป็นแบบว่าเป็นอีเวนต์แมวแบบว่า ผู้ป่าอย่างเงี้ย นัดปะสวัสดีครับ เอ้า พูดอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะผมไม่ได้พูดอะไรอะแล้วคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง ไป ไปไหนอะกลับมาก่อน พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย อะไรวะ <laughs> นี่เราหน้าเราไม่รับแขกขนาดนั้นเลย <laughs> <laughs> ไม่เข้าใจเลย คนหลอกกันไปอะ แย่มาก อันนี้บอกว่าพูดอะไรวะมันเป็นไร นี่ถูเลยปัดกวาดสิ่งชั่วร้ายนี่ถูไปเลย นี่ปัดกวาดสิ่งชั่วร้าย <laughs> ทำความสะอาด โอ้โหแต่ละคน โอเคเดี๋ยวเราจะไปถามลุงกันนะว่าลุงครับ จะต่อยกับผมหรือเปล่านะฮะ อ๋ออะไรอ๋อโอเคคือเราถามเกี่ยวกับว่าไอ้นี่เฉยสมัครงานนะครับเอาลุงบอกว่ามึงอีกแล้วเหรอเนี่ยนะยังไม่ทันออกจากงานกูเลย ยังไม่ทันออกจากร้านกูเลยมึงมาไอ้นั่นอีกแล้ว เป็นไงบ้างคราวนี้
Rally. Mina.
เอ้าทีนี้ได้เฉยอะไรวะ ไบโพล่าหรือเปล่า เฮ้ย ยับยับ แปลว่าเราได้งานแล้วเหรอ เฮ้ยอะไรวะ <laughs> เมื่อกี้ยังทะเลาะอยู่เลย เฮ้ยได้งานแล้วเว้ยวู้ฮู้อ้าว เป็นไรแก จะบอกเองใช้ไม่เป็นนะ ลูกกับเมนู อ้าว What the fuck ลองเอ้าทำไมอ่ะเพื่อนเฮ้ยผู้หญิงคนนั้นใช่แล้ว เข้าไปเลยเข้าไปจีบ เข้าไปสนทนา สวัสดีครับนี่นั่งแม่งมุมโต๊ะนี่แหละ สวัสดีครับผม
Mandy, Sondi, Don,
ไปด่าเขาส่งติงทำไมล่ะครับ เดี๋ยวจะแบ่งปันเทคนิคการถ่ายภาพนะฮะนี่
Vinamon, Conzio. Maju? Aha.
ไอ้อ๋อ ตอนนี้ไปบ้างตอนนี้การคุยแล้วก็เอามึงใครเนี่ย โอ้ คุยเยอะจัง
Dui.
<laughs> พูดอะไรกันนะ
Sondi.
ลุงบอกว่ากูมานั่งอะไรตรงนี้เนี่ยคุยอยู่สองคนน่ะ นี่กูไปละแล้วก็คุยไปเรื่อยๆนะครับ
Diola.
คุย5 โมงแล้วต้องรีบกลับบ้านแล้วเนี่ย
Hantoy.
เดี๋ยวต้องไปแล้วครับกลับบ้าน โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่านะครับตอนนี้5 โมงเย็นนะครับงานเรายังไม่ได้เลยนะครับเนี่ย แต่เราต้องกลับบ้านซะแล้ว ฮ่าแย่จัง Let's go บ๊ายบายครับคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย เดี๋ยวเราไปอีเวนต์หน้าเรามาคงนั้นคงอาจจะได้เจอกันนะครับเนี่ยใครจะอยู่ก็อยู่กูไป เฮ้ยเกมนี้มันเพลินเกินไปหรือเปล่ามันแบบว่า ถ้ามีซับไทยในอนาคตนะ ผมก็จะบอกเลยว่าทั้งวันทั้งคืนนะฮะ เดี๋ยวต้องมีการแต่งงาน ทำงานหา ค้นหาโอ้โหหานู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลยฮะ เป็นสิ่งที่แบบว่า บอกเลยว่ายาวๆอ่ะยาวใหญ่แน่ๆเกมเนี่ย เร่ง speed <laughs> กลับบ้าน <laughs> ผมอยากนอน ผมง่วงแล้วไม่ไหวแล้วโว้ยไปครับอาบน้ำนะครับ โอ้ย เซ็นเซอร์นะครับ อย่า แม้แต่จะคิดที่จะดูผมอาบน้ำ <laughs> ว่ามันจะเจอไคจูตัวใหญ่ อะไปนอนดีกว่าไคจูตัวใหญ่ <laughs> อะไรวะก็จบเพียงแค่นี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะครับว่าเราจะไปทำอะไรกันดีนะครับเราต้องหางานให้ได้ตอนเนี้ยเพราะงานนี้สำคัญมากเลย แล้วก็ต้องพักผ่อนแล้วเพราะว่า ผมน่ะ ถ้าเราไม่รีบนอนตอนนี้แล้วก็หน้าเราจะแก่ และเราก็จะตายอย่างทรมานห้ามเล่นมือถือด้วยเข้าใจหรือเปล่าไปนอนแล้วโอเคผมขออนุญาตนอนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ว่ากัน อะไรอ่ะโอ้ยหยิบชุดนอนมาด้วย เฮ้ย อยากนอนจังเลยขออนุญาตเลยนะครับไม่ไหวละ เฮ้ยมันนอนตาไม่หลับด้วยเอามาชิบหายเลย ตามันค้าง มันแปลว่า มีความสุข